ฟาบริซิโอ โรมาโน่ สื่อข่าวคนดังตีข่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สุดยอดสโมสร ขวัญใจคนทั่วโลก วางแผนคว้าดาวยิง อีกราย ในเดือนมกราคมนี้ และได้คุยกับแซร์อู กีราสซี่ กองหน้าตัวจี๊ดของสตุตการ์ดเรียบร้อย การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในตัวกีราสซี่ กองหน้าทีมชาติกินี ของสโมสรสตุตการ์ดนั้น สะท้อนถึงความต้องการของทีม ในการเสริมความแข็งแกร่ง ในแดนหน้า โดยเฉพาะหลังจากที่ทีมประสบปัญหาในการสร้างสกอร์ ในฤดูกาลนี้ การยิงได้เพียง 16 ประตูจาก 14 นัด ในพรีเมียร์ลีก ถือเป็นสถิติที่ต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับทีมที่มีเป้าหมายในการคว้าแชมป์ การตัดสินใจนี้ของแมนยูไนเต็ดสอดคล้องกับแนวทางของกุนซือในการสร้างทีมที่มีพลังในการทำประตูและแข็งแกร่งขึ้น การเซ็นสัญญากับกีราสซี่ที่มีค่าฉีกสัญญาที่เหมาะสม และมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นกับสตุตการ์ดจะเป็นการเพิ่มทางเลือกในแดนหน้าให้กับทีม และอาจช่วยยกระดับศักยภาพการทำประตูของทีมได้ อย่างไรก็ตาม การที่มีหลายสโมสรให้ความสนใจกีราสซี่อาจทำให้การเจรจายืดเยื้อ และอาจมีการแข่งขันในการเซ็นสัญญากับเขา สตุตการ์ดอาจพยายามรั้งเขาเอาไว้จนจบฤดูกาลเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาได้ต่อไป นอกจากนี้การปล่อยเขาในช่วงซัมเมอร์อาจทำให้สตุตการ์ดได้รับข้อเสนอที่ดีกว่า แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความต้องการของนักเตะและสโมสรที่เขาอยู่จะเป็นตัวตัดสินในเรื่องนี้